อยู่ท่าไหนครับซอน เฮ้ยหน้าคนหล่ออ่ะ หน้าคนหล่อ แม่โกนหนวดไหม โซนโกนหนวดป่ะ หมาในซิงค์ไหมหมาในซิงค์ ชุบแป้งทอดนะแม่นะ จับไอโซไปชุบแป้งทอด เอ้ยเหวอบอกจับไอโซไปชุบแป้งทอดเหวอ เอาวะล่ะโซนเดี๋ยวชุบแป้งทอดเดี๋ยวตั้งกระทะก่อน เอ้ยแกงหมาแกงหมาน้อย หมาซิงค์หมาซิงค์อุ้ยน้ำมา อุ้ยน้ำมาถึงกับลุกเลยล่ะ อะไรอะน้ำมาแล้วลุกอะเอ้ยมันใช่ไหมเนี่ย หมากลัวน้ำ ว้าย หมาซิงค์อะ